สวัสดีครับแฟนๆช่องลูกหนัง INSIDE อยู่กับผมเจต INSIDE เหมือนเดิมนะครับย้ำว่าเราเจอกันทุกวันแบบนี้ 3 ช่วงเวลา INSIDE อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็เหมือนเดิมนะครับฝากไว้ด้วยไลน์แอดของเรา IFM777 ตามเสื้อที่ผมใส่อยู่นี้นะครับเราเป็นกลุ่มไลน์แบบ VIP รับรองไม่ผิดหวังครับเอามาถึงค่ำคืนวันอังคารนะครับ INSIDE ช่วงแรกไปที่เวลา 2:30 ฟุตบอล FA ครับรอบ 16 ทีมนะครับเลสเตอร์อันดับ 14 จากพรีเมียร์ลีกจะเปิดบ้านเจอกับแบล็กเบิร์นอันดับ 4 จากเดอะแชมเปี้ยนชิพเลสเตอร์เนี่ยรอบที่แล้วบุกชนะวอร์ซอมา 1-0 นะครับดูแล้วแบรนดอน โรเจอร์น่าจะมีการจัดทัพผู้เล่นสำรองมาลงเล่นเกมนี้บ้างนะครับนัมปาลิสเมนดี้ยูริติลิมันส์ที่เป็นตัวสำรองในเกมล่าสุดส่วนที่เหลือเนี่ยกองหน้าน่าจะได้เห็นเจมี่วาร์ดี้กับแพทสันดาก้าลงล่าตาข่ายเจอกับแบล็กเบิร์นครับเกมที่แล้วรอบที่แล้วเนี่ยบุกชนะเบอร์มิงแฮมมา 1-0 นะครับ3แนวรุกเป็นทาริสโดแลนซอบาโทมัสและแซมกัลเลเกอร์นะครับผลล่าสุดที่เจอกันต้องย้อนไป 2014 ในเดอะแชมเปี้ยนชิพปรากฏว่าเลสเตอร์เปิดบ้านชนะ 2-1 คู่นี้ก่อนเกมเลสเตอร์ยังเป็นต่อนะครับแม้ว่าเลสเตอร์ช่วงหลังจะเริ่มแผ่วอีกครั้งนะครับแพ้ 2 เกมติดในลีกแต่ว่าโปรแกรมหนักในขณะที่แบล็กเบิร์นช่วงหลังดีมากแต่ผมว่าการมาเยือนเลสเตอร์ก็ยังเป็นรองนะครับดูแล้วเลสเตอร์น่าจะการันตีเข้ารอบ 1 ประตูมีแน่ไปลุ้นเม็ด 2 คู่นี้เชียร์เลสเตอร์นะครับ ไปต่อที่ INSIDE ช่วงที่ 2 ครับไปที่ 2:45 เอฟเอคัพรอบ 16 ทีมอีกคู่หนึ่งนะครับฟูลแลมจะเปิดบ้านกับเจอกับลีดส์ยูไนเต็ด2ทีมจากพรีเมียร์ลีกมาเจอกันนะครับฟูลแลมเนี่ยรอบที่แล้วบุกชนะซันเดอร์แลนด์มา 3-2 ครับแต่ว่าปัญหาคืนนี้อเล็กซานดรามิโตรวิชยังเจ็บลงไม่ได้ดังนั้นตัวหลักๆอันเดสเปเรราวิลเลียนบ๊อบบี้รีดนะครับหน้าเป้าก็ยังต้องใช้บริการของคาร์ลอสเวนิซิอุสหัวหอกชาวบราซิลต่อไปครับเจอกับลีดรอบที่แล้วเนี่ยบุกชนะแอคคลิงตันมา 3-1 นะครับตัวหลักๆก็มีเวสตันแมคเคนนี่วิลฟริดยอนโตแบนดันอารอนสันข้างหน้าก็น่าจะเป็นแพทริกแบมฟอร์ดนะครับฤดูกาลที่เจอมาแล้ว 1 นัดในเกมลีกฟูลแลมบุกชนะ 3-2 ครับคู่นี้ก่อนเกมเขายกให้ เอาง่ายๆฟูลแลมเป็นต่อเล็กน้อยนะครับผมดูแล้วเนี่ยภาพรวมฤดูกาลนี้ฟูลแลมดูดีกว่าเยอะนะครับแล้วก็ฟอร์มช่วงหลังดีด้วยครับ6นัดหลังสุดไม่แพ้ใครครับผมว่าฟูลแลมวันนี้โอกาสสูงมากที่จะเบียดชนะใน 90 นาทีเพื่อเข้ารอบเชียร์ฟูลแลมนะครับ ไปถึง INSIDE ช่วงที่ 3 ครับไปที่เวลา 2:45 ไปดูเซเรียอิตาลีดาร์บี้แมตช์เมืองตูรินครับยูเวนตุสจะเปิดบ้านเจอกับโตริโนยูเวนตุส 32 แต้มนะครับล่าสุดลงเล่นในยูโรปาลีกบุกไปถล่มน็องมา 3-0 นะครับแม็กซ์อเลกียังหมดสิทธิ์ใช้งานป็อกบาเคียซ่าและมิลิกนะครับแต่ว่าตัวหลักที่เหลืออาเดียงราบูโอนมาริโอโลคาเตลลี่นะครับกองหน้าอย่างตัวรุกอย่างเคียวดีมาเรียนัดที่แล้วยิงแฮตทริกใส่น้องนะครับแถมข้างหน้ายังมีดูซานวาลาโฮวิชเจอกับโตริโน่ 31 แต้มเกมล่าสุดทำได้แค่เปิดบ้านเสมอทีมบ๊วยอย่างเครโมเดเซ่มา 2-2 นะครับแถมคืนวันนี้นิโคล่าวลาสิตแนวรุกตัวเก่งยังเจ็บดังนั้นเนี่ยจะได้เห็นอเล็กเซมิรานชุกยานคาราโมครับกองหน้าเป็นอันโตนิโอซานาเบรียนะครับเกมแรกที่เจอกันยูเว่บุกชนะ 1-0 คู่นี้ก่อนเกมยูเวนตุสเป็นต่อแน่ครับเอาง่ายๆหลังจากแพ้มอนซ่ายูเว่ก็กลับมาชนะ 3 เกมติดในลีกนี่ถ้าไม่โดนตัดแต้ม 15 แต้มเนี่ยต้องเป็นรองจ่าฝูงนะครับผมว่าโตริโน่สู้ไม่ได้ครับเกมแบบนี้ยูเว่จะเบียดชนะอย่างน้อย 1 ประตูเชียร์ยูเวนตุสนะครับ และเหมือนเดิมครับสนุกมันเร้าใจแบบติดขอบสนามไปกับ Line @ifm777 ก็ฝากไปด้วยนะครับเราเป็นกลุ่ม Line แบบ VIP รับรองไม่ผิดหวังครับขอให้ทุกคนโชคดีในคืนวันนี้ครับสวัสดีครับ